ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังแล้ว เก็ท Hear and Get it นะคะ พื้นที่ที่เราจะร่วมกันค้นหาความหมาย ความสงบ และแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหา นั่นคือ หนทางสู่ความสุข และความสงบภายในที่แท้จริง ผ่านหลักการที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่าง สิกขาสาม ศีล สมาธิ ปัญญาค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ในแต่ละวันที่ผ่านไป หัวใจของเรามันหนักอึ้ง เหมือนมีบางอย่างคอยฉุดรั้งไม่ให้เรามีความสุขได้อย่างเต็มที่ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมยิ่งเราพยายามไขว่คว้าหาความสุขจากสิ่งภายนอกมากเท่าไหร่ มันกลับยิ่งดูห่างไกลออกไปทุกที บางทีสิ่งที่เรามองหา อาจไม่ได้ซับซ้อนหรืออยู่ไกลตัวอย่างที่เราคิดเลยค่ะ ในโลกที่หมุนเร็วและเต็มไปด้วยความคาดหวัง เราหลายคนอาจกำลังเผชิญกับความสับสน ความเครียด ความกังวลใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกว่างเปล่าภายใน เราอาจรู้สึกเหมือนเรือน้อยที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล โดยไร้เข็มทิศนำทาง คุณก็เป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่รู้สึกว่าชีวิตมันน่าจะมีความหมายมากกว่านี้ คุณก็เป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่โหยหาความสงบเย็นในจิตใจ อยากตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกเบิกบาน และพร้อมจะเผชิญกับทุกสิ่ง เราเข้าใจดีว่าความรู้สึกเหล่านี้มันบั่นทอนพลังชีวิตของเราขนาดไหน แต่ข่าวดีก็คือ เราทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ได้จากภายในตัวเราเองค่ะ คำตอบนั้นอาจซ่อนอยู่ในหลักการอันเก่าแก่ แต่ยังคงร่วมสมัยเสมอ นั่นคือ สิกขาสาม หรือการฝึกตนเองสามประการ ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญาค่ะ หลายคนอาจเคยได้ยินคำเหล่านี้มาบ้าง แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆ และเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ ลองจินตนาการว่าชีวิตของเราเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้สักต้นนะคะ ศีลก็เปรียบเสมือนดินที่ดี ดินที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคง เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ต้นไม้หยั่งรากลึกได้อย่างแข็งแรง ศีลไม่ใช่เพียงข้อห้ามที่ดูเคร่งครัดจนน่าอึดอัดนะคะ แต่คือกรอบอันอ่อนโยนที่ช่วยประคองการกระทำ คำพูด และความคิดของเราให้อยู่ในร่องในรอยที่ดีงาม เป็นการฝึกฝนที่จะไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สร้างความปกติสุขให้กับชีวิต เมื่อเรามีศีลเป็นพื้นฐาน ใจเราก็จะเริ่มสงบ ปลอดโปร่งจากความรู้สึกผิด หรือความกังวลที่เกิดจากการกระทำที่ไม่เหมาะสม มันคือการสร้างเกราะคุ้มกันภัยให้กับหัวใจของเราเองค่ะ สมาธิเปรียบเสมือนลำต้นที่แข็งแรงและตั้งตรงของต้นไม้ เมื่อดินดีแล้วลำต้นก็จะเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคง สมาธิคือการฝึกฝนจิตใจให้สงบ ตั้งมั่น มีพลัง ไม่วอกแวกไปตามสิ่งเร้ารอบข้างง่ายๆ ลองนึกภาพน้ำในแก้วที่ถูกคนจนขุ่นมัวนะคะ เมื่อเราปล่อยแก้วน้ำนั้นไว้นิ่งๆสักพัก ตะกอนต่างๆก็จะค่อยๆตกลงนอนก้น น้ำก็จะกลับมาใสสะอาดมองเห็นได้ชัดเจน จิตใจของเราก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราฝึกสมาธิ จิตใจที่เคยขุ่นมัวด้วยความคิดฟุ้งซ่านและความกังวลต่างๆ ก็จะค่อยๆสงบลง เกิดเป็นความนิ่ง ความตื่นรู้ และความเข้มแข็งจากภายใน เมื่อใจสงบ โลกภายนอกที่เคยดูวุ่นวาย ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ แต่การรับรู้ของเราต่อโลกนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ปัญญาก็คือ ดอกผลอันงดงามและหอมหวานที่ผลิบานจากต้นไม้ที่ได้รับการดูแลอย่างดี เมื่อดินดี ลำต้นแข็งแรง ก็ย่อมออกดอกออกผลที่สมบูรณ์ ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่เพียงความรู้จากการอ่านหรือการฟังนะคะ แต่เป็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงสภาวะความเป็นจริงของชีวิต เป็นการรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่ง เมื่อจิตของเราสงบจากสมาธิแล้ว ปัญญาก็จะเริ่มปรากฏ ทำให้เรามองเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา เราจะเข้าใจถึงเหตุและผลของการกระทำต่างๆ ความเข้าใจนี้เองที่จะช่วยให้เราปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น ลดความทุกข์ และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกฝนศีล สมาธิปัญญาในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆได้เสมอ การฝึกศีลในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องของการต้องไปรับศีลอย่างเป็นทางการเสมอไป แต่คือการมีสติรู้ตัวในการกระทำและคำพูดของเราอยู่เสมอ ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น พยายามพูดความจริง แม้ในเรื่องเล็กน้อย การไม่โกหกจะช่วยให้ใจเราเบาสบาย ไม่ต้องคอยกังวลว่าจะต้องปกปิดอะไร ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทั้งทางกาย วาจา ใจ ไม่นินทาว่าร้าย ไม่เอาเปรียบ ไม่คิดร้าย แค่นี้ก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีรอบตัวแล้วค่ะ เคารพในทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่หยิบฉวยสิ่งของที่ไม่ใช่ของเรา แม้จะเป็นสิ่งของเล็กน้อยก็ตาม มีสติในการบริโภค ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องดื่ม หรือข้อมูลข่าวสารต่างๆ บริโภคแต่พอดีและเป็นประโยชน์ เมื่อเราตั้งใจรักษากรอบเล็กๆ เหล่านี้ในชีวิตประจำวัน คุณจะพบว่าไม่ใช่แค่คนรอบข้างจะรู้สึกดีกับเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ตัวคุณเองจะรู้สึกเคารพและภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ความขัดแย้งในใจจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด นั่นแหละค่ะ คือผลของศีล การฝึกสมาธิในชีวิตประจำวันก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสมอไป หากคุณยังไม่พร้อม คุณสามารถเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการฝึกสติอยู่กับลมหายใจ เพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาที หาที่สงบสงบ นั่งสบายๆ แล้วลองสังเกตลมหายใจเข้าออกของเรา ไม่ต้องควบคุมนะคะ แค่รับรู้ตามความเป็นจริง เมื่อใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ก็ค่อยๆ ดึงกลับมาที่ลมหายใจอย่างอ่อนโยน มีสติในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การทานอาหาร การล้างจาน หรือการทำงาน ลองจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบันขณะนั้นอย่างเต็มที่ เมื่อเราจดจ่อ ความคิดฟุ้งซ่านก็จะลดลง จิตใจก็จะสงบและมีพลังมากขึ้น ฟังอย่างตั้งใจ เวลาสนทนากับใคร ลองตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดจริงๆ โดยไม่คิดตัดสินหรือเตรียมคำตอบล่วงหน้า การฟังอย่างลึกซึ้งก็เป็นการฝึกสมาธิที่ดีเยี่ยมอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อเราฝึกสมาธิบ่อยๆ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวเองใจเย็นลง มีสติรู้ทันอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น ไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องกระทบใจง่ายๆเหมือนเมื่อก่อน นั่นคือพลังของสมาธิที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเราค่ะ การเจริญปัญญาในชีวิตประจำวัน จะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีศีลเป็นพื้นฐาน และมีสมาธิเป็นเครื่องมือ ปัญญาคือการที่เราเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงมากขึ้น เช่น ใคร่ครวญถึงความไม่เที่ยง ลองสังเกตดูสิคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ความสุขก็ไม่ถาวร ความทุกข์ก็เช่นกัน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจเราจะเริ่มคลายจากความยึดติด มองเห็นเหตุและผล เมื่อมีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นในชีวิต ลองพิจารณาดูว่าอะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น การกระทำของเราส่งผลอย่างไรต่อตนเองและผู้อื่น การมองเห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้ จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและมีสติมากขึ้น เรียนรู้จากประสบการณ์ ทั้งความสำเร็จและความผิดพลาด ล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่า เมื่อเรานำมาพิจารณาด้วยใจที่เป็นกลาง เราจะได้รับปัญญาจากประสบการณ์เหล่านั้น ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน แต่เป็นการสะสมความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยจากการสังเกต และการใคร่ครวญในชีวิตประจำวัน เมื่อปัญญาเกิดขึ้น เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของความเรียบง่าย ความสงบ และความสุขที่เกิดจากภายในใจของเราเอง ไม่ใช่ความสุขที่ต้องวิ่งไล่ตามจากสิ่งภายนอกอีกต่อไป ศีล สมาธิ ปัญญาจึงเป็นเหมือนสามเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตของเราให้มั่นคงและมีความสุขอย่างแท้จริง ทั้งสามสิ่งนี้เกื้อหนุนกันและกัน ศีลที่ดีจะทำให้การฝึกสมาธิเป็นไปได้ง่ายขึ้น สมาธิที่ตั้งมั่นจะเป็นฐานให้เกิดปัญญา และปัญญาที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เราเข้าใจคุณค่าของศีล และสมาธิมากขึ้นยิ่งขึ้น เป็นวงจรแห่งการพัฒนาตนเองที่ไม่สิ้นสุด เห็นไหมคะว่า สิกขาสาม ศีล สมาธิ ปัญญา ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือยากเกินจะเข้าถึงเลย แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกขณะของชีวิต เป็นการเดินทางที่เราค่อยๆ ขัดเกลาตนเองจากภายใน เพื่อค้นพบความสงบสุขและความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แต่คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองจากภายใน ไม่ใช่การไขว่คว้าหาความสุขจากที่อื่น แต่คือการค้นพบความสุขที่มีอยู่แล้วในใจเรา เมื่อรากฐานแห่งศีล มั่นคง จิตใจก็จะสงบตั้งมั่นดุจสมาธิ และเมื่อนั้นแสงแห่งปัญญาก็จะส่องสว่างนำทางให้เราก้าวเดินบนเส้นทางชีวิตด้วยความเข้าใจและความเบิกบาน ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ในวันนี้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจรักษาคำพูด การหาเว
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจรักษาคำพูด การหาเวลาสงบสงบอยู่กับตัวเองสักครู่ หรือการพิจารณาสิ่งต่างๆ รอบตัวด้วยใจที่เป็นกลาง ทุกๆก้าวเล็กๆ ที่คุณทำจะค่อยๆ สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอน แล้วคุณล่ะคะ มีวิธีง่ายๆ ในการฝึกฝนศีล สมาธิ หรือปัญญาในแบบของคุณอย่างไรบ้าง ลองแบ่งปันความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราเชื่อว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆ อีกหลายคนค่ะ สุดท้ายนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาดีๆ ที่ช่วยยกระดับจิตใจและสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องฟังแล้วเก็ท Hear and Get it ของเราไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ ขอให้คุณมีความสุขกับการเริ่มต้นเดินทางบนเส้นทางแห่งการขัดเกลาตนเอง ขอให้หัวใจของคุณเปี่ยมไปด้วยความหวังและความ